นัดขึ้นประกัน
เหนียวไว้ เหนียวไว้ นี่ สุกนี่สุก นี่นะครับคนใจมานะครับเนอ ดอยหลวง สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ มาดูบรรยากาศตอนยามแลง หนองหางปง ครับอำเภอดอยหลวงนะครับตอนนี้ ชวน แขก วี ไอ พี มาตัวเอง <laughs> อุ้ยเออ ครับผมอืม วันนี้ไปประกบหัวหน้าคมสันเลยนี่นะ <laughs> ไอเตรียมมาหมดอะสารเครื่องลาบเครื่องลาบเครื่องก้อยพร้อม <laughs> เอ๊ะ
เหล้าเบียร์นะครับเหล้าเบียร์
<laughs> ไปอุ้ยเขาจะย่างสักรอบนะครับนี่เขาจะวนอ่างนี่เลยเขาจะไปเซาะ อ่าที่เป็น ได้ป่าลายๆนะครับอ่า อันนี้บางคนเป็นกับม้าม่วนนะครับมาเอาม่วนตัวมาพักผ่อน คนก็มาเอาป่านะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับเปิดบ่อ อลังการขนาดนัก เราจะไปยื้อพอนะครับว่าใครเป็นได้ป่าลาย ลายกันพ่องนะครับเนาะ บรรยากาศรอบบ่อวันนี้เป็นวันเสาร์ดีนะครับ ใจนะ อันนี้ผมก็มาเสาะซื้อป่าเป็นหลับ นะครับ บางคนก็เริ่มเก็บแล้วเนาะแรงแล้วนะครับวันนี้ต้องมาเปิดตัว ประมาณ ห้าโมงแล้วนะครับห้าโมงแรง มาขวายหน่อยวันนี้ นะครับ แต่ละคนในเบ็ดเนี่ยมันต่ำกว่าสิบฟุตนะครับ <laughs> อ่าเรือเผื่อจะเด็ดเรือเผื่อจะดีนะครับ นี่ นี่ลูกจากไหนมาครับนี่
ในเวียงนะครับไอ้ <laughs> ครับ
โอ้ในเมืองนะครับ อ๋อครับผมหมานกันครับวันนี้
วันนี้ได้อยู่สองตัวครับป่ามันมาเข้าครับผม
อ๋อวันแรกเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคครับ
ครับ
มันมานครับ <laughs> เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับเปิดกับป้านลูกป้านหลานมาปิกนิกกัน <laughs> ยังได้ไอ้สารไปจังไหนหมานก็ เอ๊ะสวัสดีค่ะโอ้พาเด็กๆมาปิกนิก โอ้
แต่เจ้าแต่เจ้าได้อยู่
นี่ก็ครับ
ครับ
กี่ตัวครับ
ได้สี่ตัวครับ
โอ้เก่ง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 
บิ๊กบ้านเลยครับ
โอ้ปิ้งบ้านละลาบแล้วเนาะ <laughs> นี่เหรอเสียนดังเพศเหรอดังปิ้ง <laughs> ไปได้ได้ก็
ได้สองตัวครับ ไปลำละ
โอ้โอ้สุดยอดปลายัง
ปลาไหลเพี้ยนครับ
ตะเพียนปลายิกซกของเข้าแต่เนาะ
มาเข้าเลยครับ
โอเคครับมันมันเนอะน้อง <laughs> มันมีหลายอย่างนะครับหน้าดินสปิวชิงหลิวนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับเนาะ โอ้ก็เดินรอบหนองนี่ก็ประมาณ <laughs> กิโลป่ายกันนะครับมันพื้นที่มันห้าสิบแปดไร่นะครับเฉพาะหนองนี่นะครับเฉพาะน้ำ เอาอุ๋ยมาเดินตัวเพื่อ เอฟ ซี อุ๋ยจะได้ ปะกันฟองงูนะครับ โอ้โหมันถึงกว้างนะครับเดินนี่ ว่าอย่างต่ำเกินชั่วโมงนะ นี่ครับที่จอมปลาเลอร์นะครับเนอร์ เอฟ ซี ท่านได้สนใจเซียนเบ็ดนะครับ มาแอลได้นะครับ มาพักผ่อนตัวบรรยากาศลุ่มลื่น ต้นไม้นักขนาดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อืมแต่นัดไปทางนัดมันนะครับเนาะ คนก็แปลงห้างมันเรียบร้อยนะครับ อืม ไหน ครับ โอ้อยู่ลายพุ่นได้ยินเสียงเขา เสียงดังอยู่นี่ <laughs> อืมนี่มืออาชีพแต่เนี่ย แปลงห้างเป็นอย่างไม่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เอ้าปะโตสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
โอ้นี่ผู้จัดการใหญ่นะครับ
้เสียดง ไปขาบที่ไหนมาคือต้องหากับว่ามามาหา ปะโตอย่างดังครับลุ่มลำลุ่มลำ
พี่ไฟเลย ก็ก็กะกะกะเออ
แต่แต่
ครับมันมัน
โต
หลับ
โอ้
ลมหมด
โอ้
ตีกันตีกันเลย
ของแต้ของแต้
กับไฟกับไฟ
ไปแค่ครับเอาสูบลีนเดี๋ยว
นี่ก็โห่กันนี่ ฮะ
โอ้ปุ่นหนอป่าซอยป่าบ่อหอยมะลาบน่ะเสียดายเวลา
ตึกกะ เสียดง ครับสวัสดีครับ ครับผมโอ้มีแต่เซียนเซียนทั้งนั้นเนาะ <laughs> เออสุดยอดสุดยอด
ผมมาสายบ้านใกล้ครับ
ครับ โอ้ย ไปถนัดมันนะครับ
ครับ
อ่า จะโดนบุดไปหามันนะปุ่น ซุ่มกบสัน
อ๋อนะครับ
สีสีฟ้าอ่ะ
เดี๋ยวกันไปตัดปั๊มบัดเดียวเนี่ย
โอเค ฮะ
ตัดปั๊มสองวันหลวดนั่น แต่ว่าอยู่บ้านปะเท่า
เนี่ย เออเป็นอย่างเดี๋ยวโอกาสหน้าแต่มืดแวะไปหากันเนอะ มาเลาะไปเรื่อยๆนะครับมัดสังโคเอาอุ่ยย่าง ไปได้ป้อม เขาท่าก็
ได้อยู่ครับ
ป้อมคนหลังคันกี่ตัวแล้วเนี่ย
ครับผมวันนี้อยู่ประมาณห้าหกตัวแล้วครับ
ขังไม่ทันมีเหรอ
มีอยู่ครับมีครับเอาลาบท่านไหนครับ
กะเดี๋ยวขอย้อนชมป่าหนองนั้นหางโป้งหน่อย อืม ป้อมคนหลังคันนี่ครับ ดู
มีอยู่ครับ
โอ้ที่นั่งคือเนาะ
อ่า เดี๋ยวเอาลาบตะกี้ก็มีครับนี่ปลานิ้นใส่สองก็เอาฮื้อแม่ปีกบ้านแล้วครับ
โอ้ตัวงามอย่างนั้นเนาะ
ตะกี้ก็เอาลาบตัวใหญ่ยุ่งสองตัวแล้วครับ
โอ้นะครับ มาได้นะครับเนอะติดต่อตั้งไอ้ป้อมคนนี้นะครับเวลายังเหลือเปลือนะครับ เวลาแห่งเป็นหนึ่งเดือนนะครับเต็มเต็ม
ผมปีคลิปเราเอาป่าไปลาบละ
กะ <laughs> สบายใจแล้วเนาะ ว่าเดี๋ยวอาจจะย่างรอบทุกคน
เอาละปลานินเบอร์หันตัวไปพอหรอ
แก เอาไป
ของผมนะกะ
โอเค
เอาฝากที่บ้านของเมีย
อ๋อปลานิน ปลา
เอาหรออันนี้ใส่ใหญ่ขนาดนะ
ปลานักนะครับปลานินตะเพียนยี่สกเนาะ
ครับ
ปลาบึกปลาสะอูหลายอย่างกุ้งเลยนะครับกุ้งก้ามกราม อืม มาจะเป็น ชิงหลิวนะครับเนาะ ครับวันนี้คลิปนี้เขาก็ขอเก็บบรรยากาศ นะครับรอบหนองก่อนนะครับวันแรกนะครับเนาะ อืมไก่อันนั้นอาจารย์อุ้ยเนาะ <laughs> ไก่กา เออ ลุยเดี๋ยวอย่างรอบนี้นะเดี๋ยวหมายไว้เนอะว่าใครได้หนักเดี๋ยวถ้าคงสันได้ฮอปปิ้งมาซื้อนะ <laughs> เสียจื่อ ลูกน้องห่างปงหมด อ่านี่ครับ แต่ลาสีชมพูนี่ที่เราเคยมาทำกับข้าวกันประจำนะครับ โอ้นี่ซุ่ม นักกรรมการ ได้ห้องมองนี่
มองนี่
นี่ก็
มองนี่ยังยังยัง
ยังล่ะ
ลองผูกก่อน
โอ้โหนี่นำทัพด้วยแม่หลวงนะครับแม่หลวงลำดวน <laughs> คนเหมือนยักษ์ปิงอีก
ลองผูกก่อนมองนี่
เออเมื่อก่อนตีนี่พ่ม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 
น้องพุ่มเขาได้ปลาบึกก่อนได้ปลาบึกรวมดีละ
จ้ะ เออหันเขาถ่ายรูปอยู่ว่าได้ปลาบึกนี่นะมาแรงลงไป ไปได้เอิญเนอะหลวง เออไปจะย่างรอบหนองก่อนไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้นักกันก็
แล้วปุ่นน่ะได้นัก
นั่น แต่ อันนี้ก็เป็นตลาดชุมชนนะครับในช่วงนี้คนมาขายนักคนมาขาย มันโควิดหลายนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ โอ้มาปิกนิกกันตัว มันมันมัน อืม ยอดนะครับ เส้นลัน เส้นลันเป็นไงบ้าง
เงียบ
ฮะ
เงียบ
ก็ฟังฟังเพลงดังอะไรอ่ะ
ฮะดังล่ะ
ดังอะไรอ่ะฮะดังโซนใด
สองสองเจ้า
อ๋อนี่ไง อ๋อเจอเขาหมูจักเปิ้นเขาก็หมกล้าไปสัมภาษณ์เปิ้น <laughs> เนาะ อืม เกินตังยังอุ๋ย
ตังละ
<laughs> นี่เขาก็บ่กล้าไปส่องเปิ้นนักนะครับเนาะบางครั้งบางทีเปิ้นบ่สะดวกออกคลิป เขาก็เก็บภาพรวมๆเลยนะครับว่าหมูวันนี้เปิ้นมานักขนาดนะครับ หวังว่าเดี๋ยววันหน้านะครับสองสามวัน ถ้ามันปากต่อปากแล้วคนอาจจะนักกว่านี้นะ สนใจก็ทักทายได้นะครับ บัตร แข่งสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งเดือน ใครมีเวลาช่วงสงกรานต์นี่พาลูกพาหลานมาแอวหนีโควิด สอบเบ็ดนะครับมาได้นะครับ มันก็ว่างอยู่รอบหนองเหมือนกันนะครับเป็นวันแรกนะครับเนาะ วันสองอาจจะเข้าดีกว่านี้เพราะป่ามันกำลัง ไม่ได้กินอาหารเดือนเนาะนะครับ ละกันอุ้ยเนาะ ว่าจะจวนเสียนไซครับเสียนก้อนมา ซ้ำกักตัวมั้งครับช่วงนี้ อยู่ในป่าในดอยพุ่น โดนกะ บ้านไหนในป่าพุ่นเนาะ อยู่กันเป็นจุดเป็นจุดนะครับ มุมสงบเงียบ มันจะมีหอมไหมหอมอย่างอยู่เนอะครับเนอะนี่นะ โอ้เราไปสัมภาษณ์กันหน่อยครับ เป็นไงผมครับได้ก็ครับ
น้อยๆครับ
อ๋อ วันแรกอยู่ครับเนาะ อ๋อเดี๋ยววันพุธในหมานแน่ครับผมว่า <laughs> วันหมานครับ ตะวันกำลังกาบแก้วพอดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ได้กี่ตัวครับวันนี้
สักสาวนะครับ
โอ้กะ
สาวตัวนี้
ปลาอย่างผมครับ
ปลารวมครับ
โอ้ สาวเลยกะ โอ้เดี๋ยวขอดูกระชังเลยนะครับเนอะ เดี๋ยวเผื่อมันมีอย่างกับแก้มแล้วจะแวะมาซื้อ ขอดูเลยนะครับว่าวันนี้วันแรก นะครับผลงาน ให้เป็นมาจอมป่า โอ้ มีซกปลา น้ำจันทร์นะครับ อู้สุดยอดสุดยอด โอ้ นี่เล่นอาดินล้วนๆ ให้เขาขายกิโลตัวไหนครับป๋า
เพราะว่าเขาถ้าเป็นยีซกอ่ะเขาขายตัวละ ไปเลยนะตัวละสองร้อยอ่ะไอ้พูดเขาขายมัน
ครับ อ๋อตัวละสองร้อย
ครับ
อืม
ตัวไปเลยเพราะเอา ลุ่มใส่กันไปเลยมันหูมันมีกี่กิโล
ครับ ยังตามกับสองโลขึ้นนะเนาะ
ครับสามขึ้นอ่ะ
อ๋อสามโลขึ้นไง อืม สุดยอดยอด
เอ๊ะเขาคิดว่าเพิ่นจะเปลี่ยนสองหลังแล้วนะเดี๋ยวเพิ่นจะเปลี่ยน
<laughs> โอเคเดี๋ยวจะได้ได้มาอุดหนุนนะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ เตียวมาเกือบรอบแล้ว เอาเราบอกอุ้ย
เออ เป็นตะคิวแล้วได้
อุ้ย ตะวันกาบแก้วแล้วไปไหนละเดี๋ยว ประจำที่ละโต๊ะตัง เตรียมมาพร้อม
จะมาส่ง
มันก็ครับวันนี้
ได้สักตัวเลยครับ
โอ้แก้มือใหม่นะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
โอนโมกุลสุดยอด
ครับครับ โอเคป่ะ ครับผมหมานก็ครับวันนี้ มาด้วยขอถ่ายคลิปหน่อย
ครับผมมาอยู่ครับ
ค่ะได้ประมาณกี่ตัวครับวันนี้
อืม จะได้พูดนะ เจ็ดสิบปลายนะครับ
โอ้ไอ้เขาลุกตั้งไหนมาครับ
อยู่แม่คำครับ
มาคำมาจันนี่ครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวผมขอสมาขอปากนะครับ
ครับ
โอ้ ไหนนะ
เนี่ยกระชังเนี่ยครับกระชังเนี่ย
โอ้ ไปสั่งนี่นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ ไปครับไปไหนกันนี่
อันไหนครับ
อ๋อ
ในนนจันทร์
ครับ มาเถอะ
นี่เป็นนนจันทร์ครับ
โอ้ อู้หู้หู้หู้
ตั้งฝั่งปุ่นเป็นอันนี้อีกว่า
โอ้ วันนี้ถือว่ามาเม็ดแรกก็คุ้มเลยครับเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยมองหมาน <laughs> สุดยอดสุดยอด โอ้ นี่ซกได้ผมครับ
ขายไปแล้วครับ
อ๋อ นี่ซก
กี่ขายไปสองก็ สามสองสาม สอง
อืม
นนจันทร์
ครับ ก็
ยึดไปละ
ก็หันปลาไอ้เปิดก็ตื่นเต้นแล้วนะ <laughs> ถ้าจำได้คนเดียวสมัยนี้
ยึดไปแล้วครับ
เออขายจะได้ครับปลา
โลเจ็ดสิบบาทครับ
อ๋อโลเจ็ดสิบนะครับเนาะ
ครับ
ปลาทุกอย่าง
ครับ
อ๋อครับวันนี้ผมอยู่เต้นสีฟ้านี่มันได้เดียวแต่ถ้าผมได้แต่ก่อน <laughs> ขออนุญาตครับผม เอาแหล่จิ้มสักหน่อยครับ อืมเซียนตัวเล็กตัวน้อย มาครบเลยวันนี้วันเสาร์เนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็วันหยุด เออ หัวหน้าเขา เอกอยู่หรอ
เวทอยู่หันมันน่ะ
หัวมาหันสักอย่างอ่ะ
ไปแล้วก็
พอผมไอ้คมสันก่อน โอ้มัดกระชังไว้แล้วนี่โอ้ โอ้ ได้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  ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเจ้าถิ่น โอ้ บรรยากาศยามแลงนะครับ ขาเตียวมาครับอุ้ยอิดปะ อืม ดอก เสียนั่น วังจ้างก็มานะครับ
เดี๋ยวไปพักจ้ะ
เออกำลังลงเนอะชีวิตคนบ้านนอก <laughs> เอาเอาจะ นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องมีเมนูแห่งคลิปหนึ่งนะครับเนอะนะครับคอยติดตามนะครับ หลังจากเขารุ่น เดินมันรอบแล้วนะครับนี่มันรุ่นของไอ้คมสันนะครับยำแรงนะครับ
กล้องตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมีเดี๋ยวได้หันซอสเด็ด
แน่นอน
ตะกี้ทำมาได้หันแล้วนี่
แต่
ลงน้ำจัด
สันสัน เอออีกก็ได้โชว์ของพงกะ บรรยากาศ มันกินตอนตะวันกาบแก้วนี่รู้มือขยากกันเนาะ เอาละครับ
โดดน้ำโดดน้ำลงไปเตี้ย
มาตั้งหน้ามาจำกระหิบ ข้ามเบ็ดก้าสันข้ามก็
ถอยขึ้นบนครับไอ้ ขึ้นบนบกไอ้
จมฮะ คอยติดตามเมนูในคลิปนะครับเนอ รวมๆกันไป อันนี้มารุ่นตัวนี้ก่อนนะครับ
นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง
เบ็ดเน่งนี่ใจกาบาดิ
ของ เสียอะไร
ที่มันมาแล้วครับเลย
โอ้ผมไงไปทันบ่ มันจะจืดนี่
ไงก็เอาผมเอากับบ่าคนพบ
มันจะไปหับมันจะไปหับเปิ้ล
มาเฝ้าตั้งแต่
เฮ้ยมันจะไป
ตีสามตีสี่แล้ว กินก็เอาให้เตอะ
หน้าหมองแล้วเจ้าลำท้า
เอ็นมาเจ้ากะ
มาเดี๋ยวเนี่ย
ได้แต่คืนมาก่อนน่ะ
มันได้มาอย่าง
คือ
เข้ามาดิ
นึกว่าไทยทำแต่คืนเลย
มันได้มา
ปัตเตอร์เลียนเนี่ยตัดผมก็จะบอกโพดเนี่ย
มาละมาละ
กาเอาดีครับคือดีไปอย่างไง
จ้าโอ้ยก้อยอ่ะ
มันบอกคมไม่หมอทวนเกาหยอก
หาใช่นี่อู้ดังนะ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นตาคนเดียวมันเปลี่ยนกะ
เดินขวาเดินขวาเดินขวา เน่งมาไหมเน่งมาเข้าไป นะอยู่นั่นนะ อยู่นั่นนะอยู่นั่นนะ เป่าเดิมเลย
เหมือนเดิม
เพื่อนกันก็
ปลาอยู่นี่
อีซบ
วันจันทร์นี่
โทรหาเพื่อนแล้ว
อีซบอีซบ ว่างนั้นได้ปั่นไงมัน
แดงแล้ว
สุดนี่มันไงเว้ยฮะ
ตั้งกันง่าย
สุดนี่ถ้ามันหมกโลนี่
ฮะ
สุดนี่มันหมก
นั่นคำนั่นคำดูตับปามเนินเนี่ย
โอ้น้อยกว่ากี้นี่วะ
เนี่ย
ปลาลุด
อืมอืม
ยันเอเขาจะได้เอากุ้งหางเขา
ก้าวถอยหลัง
โอ้ เหนียวเว้ยเหนียวเว้ย เหนียวเว้ย
มันนัดขึ้นไปก่อน
เหนียวเว้ย เหนียวเว้ย
แค่ฟัง
โอ้ ซกมีซก นี่นะครับสนใจมานะครับเนอ โดยหลวง
ไป
น้องกระนิ่ง
โอ้โ
เอา
ห
ไอ้เหี้ยตังไอ้เหี้ย
เอากับกันรออยู่ป่าก็เปิ้ลึกลึกแล้ว
ของเสียกับตบมือหน่อยค่ะนักปิ้งนี่
ลอกแน่
ของเสียตบมือหน่อยค่ะปัดโท
ถ้ามันถ้ามันตักเข้ามันยืนกันคือมันตีทีมันต้องน้ำต้มหมดเลย
ไส้พอๆกันเลยนะครับ
ไก่ไก่ดูเตะมองมันก็โน่นป่านั่นนั่นเป็นไงป่าหมดแล้วเนี่ย
นี่ประมาณสองโลเกือบสามโล นะครับ นี่ซุก ปลานี่ปล่อยแล้วพวกมันกินธรรมชาตินะครับบ่มีอาหารเลี้ยง นะครับมันจะมีหญ้ามีอย่างอยู่
พี่กับน้องในบัดนี้
เอาละ เออ <laughs> หมดเดือนละ <laughs> ออก ยูทูบ นี่นะจะมาหากินแถวเนี้ย
มาไกลดีดีดีเอฟซีไปเกินเอฟซีมาดัดเลยดิ
หัวหน้าคมสันอืม
ต้องอยู่ใกล้นะเดี๋ยวนะเนาะ
<laughs> เออ สองตัวนี้ใส่กระป๋อน
น้ำยำเปิ่นพอเปิ่นพระเจ้าบุญหลักอกหลักอก
จอกตัวเนี่ย
เออเออเออ
มัดท่านกะคิวฮะเนี่ย
โอ้ครับครับ เชิญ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 หนุ่มวงด้วยกันสักหน่อย สักบึกสักบึก
ใส่เหล้าเจ้าเลยนะ
โอ้ครับครับครับ
นี่มา
โอ้โอเคครับ ครับครับครับ โอ้คือคือคือ
มันนิ่งอวดแล้วเหรอ
เนี่ยป่านะครับไส้ประมาณนี้
ใส่แล้วมันหมดกิโลเนี่ยยัน
นั่น
เปียงกันหัวเปียงกันกูหล่อ
ป่าปีนี้มันแต่ไงเว้ยไปเว้ยแบบ
เนาะ
นิ่งยิงเอาใส่เดี๋ยวคนสั่นในกระป๋ายิง
เออ แบ่งบกอย่า
เอาอย่างนี้แล้วเบย
ก็ปันบกกะเต่าปันอะไรเหรอ
โอ้ ตัวเดียวกัน
ใส่ใส่ด้วยกัน
โอ้ บัตรสี่ร้อยนี่นะครับ
นิ่งต้องใส่ก็ได้
คุ้มขนาด
อย่างเหรอ
มาละโครงการเราไม่ทิ้งกัน
เราแก้
ไอ้ไม่ดีจอดเหรอ อ่าก็ที่ตามเมนูนะครับอันนี้เขาจะเก็บบรรยากาศตอนจมเบ็ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเด้อ ครับ อืมตอนนี้ลมมันมานะครับ ดัง เซียนเบ็ดมันก็เลิกฟังเก็บเบ็ดกันละนะครับ คนเป็นบ้านไก่เนาะจังไห้ผงในผงหลายตีหลายตัง ในเมืองนะครับ
หมู่บ้านจะแถม
ทั้งแม่คำเนาะ
ไปหามองกระถางคำหนึ่งไปถ่ายรวมกระถางพอแม่อีกไปถ่ายอันน่ะกิโมโนอย่างเงี้ยมองกระถาง
หน้าหมูเมียยอดผูกหน้าเรา
บรรยากาศยามแลงนะครับครับผมมีลมนี่สมนะครับ มอนี้มันจะปิดทุ่มนะครับเนอะเปิดตั้งแต่ตีห้าครับเป็นต้นมา
รู้หมด
ผมสั่งไหนเนาะเก็บเบ็ด อ๋อฝนย่างละเก็บเบ็ดก่อนนะครับเนอะ ครับนี่ก็เอาบรรยากาศนะครับรอบหนองหาปงมาฝากนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศ อ่าแบบ
มันก็เหมือนนิ้วอ่ะ
แบบนี้นะครับคือวันถ้าหมอมีฝนนี่นะ <laughs> กระหม่อนอยู่ปิดถึงทุ่มนะครับแต่ก็ต่อเวลาได้อยู่สักหน่อย นะครับ
นั่นมันซุปหน่อยแล้วครับ
วันนี้มันพายุเข้าพอดี ครับนี่นะครับวันนี้ เอาทีมงานดอยหลวง โอ้จะได้น่ะ
มอเตอร์มอเตอร์
เสียง
พอแขนใหญ่นอกมันต้องเป็นยวงนะซุปจะเป็นยวงนะ
เออเออเออ เออไปเก็บเบ็ดก่อน ครับโอเคนะครับเออขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับใครสนใจก็มาได้นะครับ เนอดอยหลวงนะครับ หนีโควิดก็มา มาครอบครัว มาพักผ่อนกันนะครับอืมเปิดถึงวันที่เก้าพฤษภานี่นะครับ หวังว่าวันพุธคงมีฝนแล้วเนาะ วันนี้เขาถ่ายทำกันตอนวันเสาร์นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ที่เก้านะครับวันเปิด โอ้เขาได้กันจะนักนะครับป่าอืมตัวกับสองสามโลขึ้นนะครับ โอเคนะครับแล้วคลิปหน้ามีอย่างแนะนำขอคอยติดตามนะครับเนอะแต่ช่วงนี้เขาจะอยู่แถว อ่าหนองหางโปงนี่นะครับ เกือบเกือบทุกวันนะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะอืมถ้ามาติดเว้นติดอย่างนะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าเราไปกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ